นโยบายหนึ่งที่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดได้ขับเคลื่อนกันนะครับก็คือการเตรียมจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลและประกาศเจตนารมณ์ไม่ทนต่อการทุจริตนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดโดยนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยโดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาคีเครือข่ายด้านธรรมาภิบาลและองค์กรที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงนะครับซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดเผยว่ารัฐบาลได้ร่วมกับสำนักงานปปช.สำนักงานปปท.องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยและภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลในวันที่ 9 ธันวาคมนี้เพื่อประกาศเจตนารมณ์ร่วมต่อต้านการทุจริตพร้อมสร้างกระแสสังคมไม่ทนต่อการทุจริตนะครับซึ่งในส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะมีการจัดกิจกรรมคู่ขนานกับในส่วนกลางนะครับที่ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดเพื่อรณรงค์สร้างการรับรู้และปลุกพลังประชาชนในพื้นที่ให้พร้อมร่วมกันขับเคลื่อนสังคมที่โปร่งใสไปด้วยกันนะครับ